โอ้เหลืองอุ้ยห้วยแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วครับ โอ้สีเพื่อ
อืม
เทก่อน
เฮ็ดไปเรื่อยๆสิได้เฮ็ด
เรียบร้อย
<laughs> เห็นว่าตายเห็นว่า <laughs> เห็นว่าตายสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดดีอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิตำบักหุ่งกินกับ เผากุ้งกุ้งเผาเด้อพี่น้องเด้อยายยายใส่ตาเป็นคนเผายายสิฝากบักหุ่งเด้อพี่น้อง
ผู้ใดตำวะเนี่ย
ให้ลูกชายเป็นคนตำ
<laughs> สวัสดีครับยุดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับ กับย่างกุ้ง ย่างกุ้งคือกุ้งเผานี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่งกุ้งนำพ่อครับกำลังเผาอยู่พุ่นอยู่ทางพุ่น
คนละอย่างคนละอย่าง
<laughs> แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อย
สวัสดีครับ
<laughs> คือทรงง่วงๆแท้
โอ้
เอาเผ็ดๆเลยว่าตำบักหุ่ง
อืม
คันง่วงปานนี้ นี่ครับ กุ้ง
พริกพริกพริกกันเป็นจั่งใด
เผากุ้งซุ่มกันเด้อพี่น้องข้าวสวยเด้มื้อนี้กรอบบ่แม่บักหุ่งน่ะ
โอ้กรอบกรอบ
กรอบแม่นบ่
กรอบดียังวะ
กินกับหมากแลดิสแล้วก็ผักสลัดเรานี่ล่ะพี่น้องผักกาดผักสลัดบ่กะหล่ำ
กินผักสลัดผักกะหล่ำยายเตี้ยนี่ขาตำหุ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อตำหลายเติบโลด
น่ากินเบิดบ่ล่ะ กินซุมพี่น้องบ่มาซุมกันเด้อครับ
กินกับพี่น้องเฮาตำให้พี่น้องพี่น้องเฮานำยายเตี้ยบ่มักตอนแหลบเด้พี่น้องบักหุ่งตอนใหญ่ๆได้ยำนำแหน่จักหน่อย
<laughs> โอ้เหลืองอุ้ยห้วยแล้วบัดนี้
อืมหัวมันจักหน่อยกัน
หัวกำลังมันนี่เนี่ย เสร็จแล้วครับ อ่าบัดนี้ตำก่อนครับตำตำแม่เราเตรียมบักพริกให้ยุดได้ไหนเบิ่งดูเพียที่ว่าหยุดแกล้งเราบ่ได้ดิ เราเป็นคนเตรียมให้เองนี่เราสิแกล้งลูกวะนี่
แกล้งลูกบ่ได้แกล้งดอกพี่น้องกินได้อยู่
อ้าวระวังเข้าตาเด้อ
เอากล้องให้นะ <laughs>
โดดใส่กล้องเขาเลย
อืมกล้องแสบระบาดนี่อืม
เอาผมลืมเอาจองอีกแล้ว <laughs> มือใดก็มือนั่น <laughs> เอาใส่เครื่องก่อนซะนะ นี่ครับ ใส่บักเขือนำบักเขือหยังนี่พ่อ
เกลือคืน
เมื่อขึ้นซอยกรอบๆมันเลย
เห็นมันกรุบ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 หั้นนะโอ้โอ้ย
วางมันก็ได้
มีดเลยสิเอามือ มีดเข้าเข้า มีดใหม่คันเฮ็ดบ่ดีย้านนั่นจากตำบักหุ่งจะได้เป็นเลือดแปลงนี่นะอ๋อ
ลาบเลือด
<laughs> เอาบักเรียนใส่หลายกระสม
บักเล่นนี้บ่ซอยไข่สมหลายคือบักเล่นหน่วยใหญ่ดอก
แม่นบ่อันนี้เขามาเฮ็ดซอสอะเนาะ
อันบักเล่นแปมบ้านเฮาน่ะโอ้ยสมอันเฮ็ดซอสผสม
ใส่หลายหลายนี่นี่อืมค่อยนัวค่อยส้มส้มอร่อย
ใส่ ใส่หลายก็ผิวดีเท่านั้นแหละ
อืม
โอ้ยสมเจ้าผิวก๋อยๆแล้วแม่เขาป้าไปเนาะ
อืม
ผิวปากกันนั่น
<laughs>
อันนี้นะเป็นปุ๋ยนะครับเอาให้เป็นปุ๋ยอยู่หน้าคือเก่าโอ้มาเบิ่งสีครับ
มือนี้ละมือสิมีการให้เกิดขึ้น
น้ำปลาแดกครับใส่ลงไปผงนัวมักใส่ตามชอบเด้อครับน้ำปลาจักหน่อยหนึ่งบัดนี้อ๋อพอดี
เติมด้วยหอยฝรั่ง
โอ้ หอมแล้วเว้ย
หอมบ่หอมบ่
หอมแล้ว
หอยฝรั่งว่าซั่นหอยเชอรี่เดี๋ยวเอาหาไปใส่นั่นเอา
เอาใส่หยองนั่งหนาบ่
แม่นเอาบักหุ่งลงก่อนนี่บักหุ่งก็มื้อนี้พ่อกับแม่สิได้ชิมฝีมืออยู่แล้วเด้พี่น้องมาชิมซอยเพิ่นแหน่เด้อ
คนละอย่างพี่น้องคนละอย่างอันนี้คือผักเกษตรเอาไปกินบ้านเฮา
โอ้สีเพี้ยแต่ว่ามันบ่ได้ดำน้ำปลาแดกปานใดอันนี้หอยเชอรี่บ่ใส่หลายดอกเดี๋ยวมันสิกินบ่เบิดเอาไปใส่ตำมื้อหน้านำแล้วก็ในผักกฐินบ้าน
ตำแล้วก็เอาลงลูกตำแล้วก็
บ้านยุทธเอิ้นผักกฐินแต่ว่าลางบ้านก็เอิ้นผักเกษตรครับผมแล้วตำได้แล้วค่อยมาโรย
อืม
อืมซิมก่อน
เป็นไงตา
<laughs>
คือน้ำลายงับแงบงับแงบอยู่
อื่นดินี่น้ำลายแตกพักๆอยู่
เราต้องซิมก่อนนินี่
น้ำลายแตกพักๆอยู่
อาได้แล้วได้แล้วเทเทเทบัดนี้
นี่ที่ที่
มาไว้แม่ถือไว้ก่อน
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้มาครับนี่ <laughs> เทก่อน
เฮ็ดไปเรื่อยๆได้เฮ็ดกินเป็นพี่น้อง
เรียบร้อย
โอ
ไปเรื่อยๆ
้ คักไปยังวันนี่
ใส่ปานหยัง
ไป
โรยครับ
โรยโรย
โอ้ยเลี้ยงกุ้งกันเลี้ยงกุ้งมาเด้อครับเอากุ้งมาเลี้ยงไว้บัดนี้ เรียบร้อย ถ่ายรูปครับ ฮะก็เอาถ่ายผมนำแหน่ เอาไว้คนกับถาดพร้อมกัน
อืมเอา
อ่าหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม <laughs>
อืม
โอเคครับ มาสวัสดีครับกล้องเขา ถือมาคนละกล้องนะครับ หรือว่ามาเลยก็ได้บ่ต้องกินเลนดีกว่า กินเลนก็แซ่บไว้กันกินใส่ผัก เขามีกล้องเขาบ่เหรอบอกแต่พี่น้องกล้องเขามา <laughs> กินเลนครับอ่ะกินเลนก็กินเลนมา
มื้อนี้แม่สิกินแลน มื้อนี้แม่ มื้อนี้แม่สิกินอีหลีหั่นล่ะ
เดี๋ยวมาครับพี่น้องวันนี้อ่ะก็คนละตัวกับแม่
โอ้
เปิดก้อนให้ผู้ใหญ่เปิดก้อน ทีมกับตำหุ่งผมด้วยวันนี้
กุ้งใหญ่
ตัวนี้ล่ะเขาได้มื้อเช้าเนี่ย
อืม
โอ้อันได้หายุ่นน้ำสะดุ้งกันนะวะ
โอ้ยอยากเห็นมาติดเด้
โอ้แม่สิบ่ตื่นวะ
ปุ๊บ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 ดีดพูดแล้วเนี่ย
ดีดขาดบ่
โอ้ดีดขาดอีหลีแล้วลูกเอานี่เอากาบมันใส่นี่
มันเคยมีคนได้แบบจั่งซี้บ่
ได้เพิ่นมาปล่อย
แต่บ่แม่นกุ้งอันนี้เด้เนาะ
แม่น
มันตัวน้อยวะ
เพราะว่าเพิ่นเอามาปล่อยประมงเพิ่นมาปล่อย เพิ่นว่าเพิ่นบ่สูบแต่เที่ยเนาะเพิ่นปล่อยมันลักออกมาลูกน้ำท่วมน่ะ
อืม
เพิ่นไปตึกสะดุ้งใดเพิ่นฮ้องว่าซั่น
โอ้มัน
กุ้งกุลาดำ
อันนี้กุ้งอิหยัง
โอ้อันอันนี้มันกุ้งมันกุ้งอันนั่นหมดกุ้ง
กุ้ง กุ้งแม่น้ำ
อันใดบ่แม่น้ำน้ำเข้มหมด
บ่น่าจะกุ้ง
น้ำจืด
ลืม ลืม
กุ้งอหย่าง
ลืมซื้อมันไปซื้อมาก็ได้ โอ้เหี้ย
โอ้มัน
เบิ่งครับมัน
มันมันหลายขนาดเลยค่ะ
เหี้ย โอ้เหี้ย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 
อืม
มาเด้อครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม คักอือคุย
มากินพุละโต
คุยตำบักหุ่ง
กินพุละโตกับพ่อแล้วเด้อ
เอ้
อืมกุ้ง มัน จำหัว
อืม มันคือมามันแท้บัดนี้ เปื้อนจักหน่อยนะครับมื้อนี้
พัน
อืม
อืม
ดูดนิ้ว
พันเลย
อันนี้บักลิ้นใหม่กัน
คุยบาดเนี่ย โอ้
อืมมือเปื้อน เดี๋ยว อันนั้นมาเช็ดมือกัน
อืม
โอ้นี่ดิ
โอ้เนื้อมันเป็นก้อนๆเลยเนาะ
มาครับพี่น้องมาซุ่มกันครับ
อืม
บ่ต้องเอากล้องเขามาแล้ววันนี้มากินเลยครับ <laughs> กินเล่นก็อิ่มแล้วนะ คือว่าตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่เดะล่ะ
มีแกะกุ้งนำบ่ได้อยู่
ว้าแกะกุ้งมันได้หวะ ผู้ใดแกะบ่ได้กินทั้งเปลือกโลด
โอ้ แขวคนเด้อบ่แม่นอันนะเครื่องบดอาหาร
อืม
อืม คักบ่บัดนี้ พ่อกับแม่เลาแซ่บอยู่ก็ดีใจแล้วครับ หยุดนี่กินยามใดก็ได้นะ กุ้ง เฮ็ดนี่ น้ำปลาแดกเหลือบ่นี่ โอ้มันไหลไปไสเบิด
มันไหลมาทางข่อยหมด
บ่
มันไหลลงหม้อหมด
อือเบิ่ง
เดี๋ยวหม้อ
หม้อมันอยู่ทางนี้ โอ้ยเป็นไรพี่น้องเอ้ย มันมัน
กินหลายวินแล้วเจ้ายาย
ยึดมันกุ้งนะ
อืม
วิ่นอยู่ว่าบ่ได้ขี่รถซ่า
วิน จังน้อยก็วิน <laughs> อืม
วินก็ขี่ชิงช้ามาติ
อืม
อือ นั่งเปเนี่ยโอ้ยยายนั่งเปเนี่ยยายหลับแล้วเลยพี่น้องวิ่ง ยังหน่อยลูกยังหน่อยกวยลูกลูกใส่เปเนี่ย แม่รับลูกลงไปเรียนอยู่พุ่น <laughs> อืม
เดี๋ยวเอาซ้อนครับ
คัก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 
อืม
กินสลับกันไปพี่น้องกินอาหารบ้านเฮาแล้วก็กินอย่างนี้ มันก็กินซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ไป
อ่ะ เอาไปสด ตำหุ่ง
อันนี้ซดประมาณ
สดก็ได้คุยก็ได้ ตามถนัด
ตัวตัว มันต้องสิเบิด
ครับ
กินพร้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ยกินพร้อมกันเด้อ
อืม
เอาตาผักเขากำ
ว่าสิบ่แลบ่
อืมหัว
เขาเอิ้นผักลูกเขยติ
ไปยัง
คือเฮ็ดข้าวกำแหล้วลูกเขยเฮ็ดนาข้าวกำได้กินเบิดทง
เขากำไปเบิดไปเบิดหน้าเลย
อืมมัน อู้มันบักคัก
ว่านี่นกผู้ใดผู้มานาเขาหลายหลาย
นะครับ ว่า โทรศัพท์ หน้าก็ร่มเย็นดีเด้อ
เรื่องดีนะ
ผู้ใดนอนบ่หลับมาหายายเตี้ยแล้วเด้อเถียงนายายเตี้ย บอกว่าพวกเจ้าบ่ได้เมื่อนะ
ยังไม่สิ เป็นหยัง
นอนบ่หูเมื่อ
<laughs> น่าสิกวยเปเพิ่นบ่
บ่นอนอยู่เถียงนาก็เย็น
มีเสียงนก เสียงลม
ดีกันดี
แต่มื้อใดแดดแรงๆแหน่ก็จะร้อนจักหน่อย แล้วก็มาก็สิมานั่งซุมข้าวกินตามประสาแหล้วเนาะพี่น้อง นั่งคุยกันกินข้าวซุมกัน คันบ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็นอนวันแล้วบัดนี้
มาก็กินข้าวนำกันซุ่มกันแซ่บอร่อยนำกันแล้ว
หือ เดี๋ยวมันพ่อมันกุ้งตัวของพ่อนะ สดนัว
บ่แม่นมาหากันมาเกี่ยวหลันซ่าทุนเรียนนอนเรียน <laughs> บ่แม่นเนี่ย
เป็นหยัง
มาหากันต้องกินต้องแซ่บมันแซ่บ
ดีแล้วแหล้วมันม่วนเนาะ เอ้า อืม
ผักก็กรอบกรอบ
คนละตัวพอดี เอ้า
อืม
คักบ่
สุดยอด
คักคักคัก ตำหุ่งก็ให้ตำบ่คักคัก
ว่า เดี๋ยวเบิ่งบ่บวกไปติ อืมบังแลดิ
แม่สิเน้นมาทางบักเนี่ย
หือ
บักขม
หัวแลดิ อืมอันแก่มันก็เผ็ดคือว่าเนาะแม่ หัวแลดิบน่ะ อ่ะ
บ้านผู้ใดอยู่ไกลน้ำไกลในระวังเลยเด้อพี่น้องเด้อฝนกำลังตกเพิ่นว่าน้ำกำลังท่วม
อ่ะ ซนกับอีพ่อเด้อแม่
มาตำกัน
เบ้ย
เป้ง
หมดแล้ว
มากินพี่น้อง
อื้อหือ
อืมหวาน
อ่ะมันแม่มักมันบ่เอานี่ เอาบ่วงขวดเอาเด้อนี่อยู่นี่แม่นี่บ่วงแม่บ่ โอ้ใส่ข้าว
ลองละ
เอาใส่อั่นข้าวอั่นข้าวสวยน่ะข้าวจ้าวเราน่ะร้อน หุงร้อนร้อนแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟูดราดเนาะ
แล้วเยอะ โอ้ยแซ่บอย่างละ
โอ้ย แซ่บอีกแบบแต่ว่ากินแบบนี้ก็แซ่บอีกแบบกินกับตำบักหุ่ง เนี่ยอันนี้มันเหี่ยลงแท้ อืมอืม คักไหมอะสด
อืม คักคักคัก
อันนี้ก็บ่กินเลย
ก็กินหลายกว่าหมู่ละ
ต้องกินกับก้อยหอยเชอรี่อีก
ลองแล้ว มันเผ็ด
น้องคือเผ็ด
กับบักพริกมันเข้าบ่เข้ากัน
มันบ่เข้ากันกับอันที่เผ็ดๆเลยลูก
อืม อืม
ซุปหน่อไม้นี่โอ้ยอย่าไปกินกับเลยเนาะลงทีบเลย ถ้าใบมันกินเลย
อืม ผักบ่บัดนี้
ตาไปเก็บเห็ดบ่ได้จักตัวสองตัวว่ากุ้ง
เอามันคนละคนละหม้องกันไหม
มันได้แล้วมันเต้น
คันใดก็แสดงว่าไปเก็บเห็ดในน้ำเท่านั้นตั่ว
โอ้ยกินสองตัวอิ่มเลยยายกินสองตัวอิ่มเลยพี่น้อง
ตูนจ้าหารอบแล้วคอยเมื่อ
เล่นน้ำบ่
อืม
ต้องมักเล่นน้ำหรอก
เห็นแดดบ่ได้เนาะ
เห็นอย่างเดียว อืม
วันก่อนฝนตกเพิ่นพากันไปตึกสะดุ้ง ได้ปลารด
แม่ก็ไปตึกสนุกคือกัน
แม่ตั่ว
แม่นี่ล่ะ
ผมเอาพื้นแม่ตั่วมื้อนี้
<laughs> พี่น้องเอ้ยยายเตี้ยเสียเปรียบปลารดไรนะ <laughs> ไปตึกเบิดมือเบิดเว้น ได้ปลารด ปลารดก็ได้ดอกปลาขาวก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าก็ดีใจว่าตัวได้ปลารดนะพี่น้อง มันนี้ยายอยู่ใกล้ๆกับว่า อืมมันก็ได้แต่ปลารดจ้ะ จักว่าเราได้แต่ปลารดยังว่าซั่นดีใจอยู่ว่า พี่น้องเอ้ยแรงมาเทออกมีปลารดสองตัว แสดงว่าสองตัวนั่นล่ะ มันเยี่ยวไปเขานะ
มันหลุด
มันเป็นกระตาเป็นหู้กระตาแม่มันเป็นหู้น้อยๆมันหลุดไปแล้วก็จะไปเขาแม่ก็จะยกได้เทื่อละโตสองโตยายแล้วว่าโอ้ได้แต่ปลาหลุดเนาะ
อืม
<laughs> อื้อตัวเนี่ย
อืม ทิ่มลงมันจนวิ่นแม่นบ่
ว่ามันเกี่ยวออกเกี่ยวเขาแล้วมันสิด่าคนแล้ว มันเมื่อยหลาย
มันเลี้ยวออกเลี้ยวเขามันหมุนรู้หลายสองตัวนั้นผลสุดท้ายที่เหลือสองตัวคือแม่นมันนั่นบ่มันเมื่อยหลายมันออกบ่ได้บ่ได้บ่
อืมแม่
โอ้บักหลาเอาโลดไม่เอาเอา
มา มันพอแล้วเอาไหมแม่
ตาเอาบ่ตา
อิ่มละ
เกี่ยงกันได้ด้วยบัดนี้
อิ่มละ
โอ้มันก็ตัวใหญ่เนาะ
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ผู้เฒ่าก็กินตามผู้เฒ่าล่ะพี่น้อง
เอ้อ กินรวดบ่ต้องเขินเราเขินเราเลยอั่นแบ่งหมู่กินรวดว่าตัวของแม่แล้วนะ
โอ้ยแม่บ่มีเขินนะแม่มีแต่ลามนะ
เป็นหยังอืมอ่ะมัน
มันอีหลีมันอีหลีอืม
บวงตักกินเป็นน้ำมันมัน
อืม
ได้
นี่อ่ะอ๋อ
อืม
อืมยอด
อืม
พอแล้วได้บัดนี้ครับพี่น้อง เอาพี่น้องมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะครับมีหยังมาซุ่มกันเดี๋ยวหยุดมีแนวแซ่บๆสิมาซุ่มกันใหม่เนาะมื้อนี้ก็พ้อกันเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะให้แม่อวยพรให้เก่า
ยายก็สิว่าพี่น้องเฮานี่มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อได้อยู่ดีกินดีอยากกินหยังก็ได้กินให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนผู้ป่วยอยู่ก็เซาป่วยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณที่มากินข้าวนำกันกินยามใดก็กินนำกันเพราะว่าเฮาเป็นพี่น้องกันครอบครัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณจากใจกินค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ อืม แม่น ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
ดีนะครับ
ตำบักหุ่งบ้านเฮาเด้อ